ความจําเป็นอย่างยิ่งครับลำรับการพัฒนาเศรษฐกิจของปเกศถ้าเกิดความยั่งยืนก็ต้องมีความพร้อมเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะ่ไม่ว่าจะเป็นท่าอักยานหรือว่าถนนการจราจรต่จะจะะออางๆนะครับปัจจัยแรกที่คนมาภูเก็ตตัวโลกก็คือต้องมาโดยทางเครื่องบินอาการบินเราขยายแด้มาตรฐานปัจจุบันนี้คือเป็นมาตรฐานระดับหนึ่งครับรับนักท่องทเที่ยวได้ประมาณ12ล้านเด็กจริงๆรับไปแล้ว16ล้านเศษเพราะฉะนั้น มาตรฐานของอการประเมินท่าอากาศยานหรือว่า so หรือหน่วยงานที่ประเมินคุณภาพของท่าอากาศยานต้องมีสิ่งฤฤฤฤฤอำนวยความสะดวกที่เพียงพอนั้นก็ต้องขยายจอดขยายสิ่งยยอำนวยความสะดวกสำนันกงา,านต่างๆรวมถึงระบบตมขันเท้ามันต้องขยายตรางให้รองรับนักเที่ยวได้แล้วก็เป้าหมา,กาย,ายาก่เจ็ดรอจะมีนักเที่ยวประมาณ18ล้านคนตอ่อปีหรือวันที่จะมาเ78หมื่นหรืออาจจะถึงแสนคนยยตอ่อปีต่อวัน มันก็จําเป็นต้องรองรับเพราะที่เราเห็นตอนนี้เวลาเร่ดงด่วนเวลาเร่ดงด่วนเนี่ยคนจะแออัดลูงเครื่องแล้วแออัดในการรับกระเป๋าในการรับสัมภาระในการส่งมารับส่ง้โดธสารก็แออัดมากถ้าขยายได้ก็จะดำเนววินอุปสะดวกให้กับการท่องเที่ยวภูเก็ตและความยั่งยืนของจังหวัดภูเก็ตน,นะครับให้ที่แรกก็คือการเดินทา่านข้อมูลนะครับที่ทางททได้รับมาจากการพยากรณ์การ เติบโตของผู้โดยสารของทางไอเอคโอนะครับก็ได้มีการพยากรณ์ไว้ว่าในปี7กนะครับเราจะมีผู้โดยสารถึงประมาณสัก2 3ล้านคนต่อปีนะครับแต่อย่างไรก็ตามในการออกแบบครั้งนี้เนี่ยเราจะเป็นการออกแบบที่เพิ่มศักยภาพจาก12.5ล้านคนต่อปีนะครับเป็น18ล้านคนต่อปีนะครับก็ต้องเรียนว่าในการออกแบบเนี่ยเราจะใช้เวลาในการออกแบบ1ปีนะครับ แล้วก็ในในปีหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างเราจะเริ่มการก่อสร้างในปี70นะครับคาดว่าในปี73เนี่ยเราจะก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับเพิ่มศักยภาพให้ทางภาคกัษยานภูเก็ตเนี่ยรองรับผู้โดยสารจาก12ล้านสุด12.5ล้านคนต่อปีเป็น18ล้านคนต่อปีได้ครับส่วนรายละเอียดในการดําเนินงานนะครับเนื่องจากภาคกัษยานภูเก็ตเนี่ยมีเรามีแค่หนึ่งหงทางวิ่งนะครับเราไม่สามารถจะเพิ่มทางวิ่งได้ เนื่องจากข้อกําหนดของการเพิ่มทางวิ่งเนี่ยถ้าเป็นทางวิ่งที่มีอิสระต่อกันเนี่ยระยะระหว่างทางวิ่งนะ่ะต้องไม่น้อยกว่า1กิโลเมตรซึ่งไม่สามารถดาเนินการพัฒนาเพิ่มศักยภาพในการเพิ่มทางวิ่งได้นะครับเราจะเป็นการเพิ่มศักยภาพในเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ของอาคารผู้โดยสารอาคารผู้โดยสารที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยจะมีพื้นที่อีกประมาณหนึ่งแสน 1, ตารางเมตรนะครับสามารถรองรับผู้โดยสารให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น รวมทั้งเพิ่มหลุมจอดนะครับจะเพิ่มหลุมจอดที่เป็นคอนแทคเกตอยู่อีก7หลุมนะครับแล้วทําให้ผู้โดยสารจะได้รับความสะดวกสบายในในการโดยสารเครื่องบินมากยิ่งขึ้นครับการก่อสร้างในการพัฒนาระยะที่2เนียเราจะมีการก่อสร้างที่เป็นส่วนที่อยู่ต่อเติมจากอาคารผู้โดยสารเดิมนะครับเราจะพยายามไม่กระทบกับการให้บริการผู้โดยสารที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับจะเป็นการก่อสร้างในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ เราสามารถจะจะจะดำเนินการก่อสร้างได้รวมั้งไปใช้พื้นที่ที่เป็นอาคารบ้านบ้านพักนักง,งานเดิมนะครับเราจะมีการรื้อย้ายออกไปนะครับเพราะ,ะนั้นก็ต้องเรียนว่าในระหว่างก่อสร้างเนี่ยผู้โดยสารก็ยังใช้ท่าอากาศยภูเก็ตไ,ได้เต็มประสิทธิภาพตามเดิมครับงบประมาณที่ตั้งไว้เบื้องต้นก็ตามที่เราได้เคยเคยเคยออกข่าวไปแล้วนะครับก็อยู่ที่ประมาณสักแปดพันล้านแต่ย่างไรก็ตามเนี่ยจะเป็นการ มีการออกแบบดีไซน์แล้วก็ประมาณการแล้วก็ขอเบประมาณอีกครั้งหนึ่งครับ